สวัสดีครับพี่น้องสายๆครับ เดินมามาเห็นตัวตอมดอกยาครับ เคยได้ต้นกระบกนี่ครับบนยอด ถอยอยู่ราวๆ50แต่ก่อนมีอยู่ต้นสะเดาอยู่เทียบอยู่ เดี๋ยวนี้เขาโค่นต้นสะเดาแล้ว ขึ้นไปแล้วเจอแตนเนี่ยมองไม่เห็นแตน หมุดลังแตนเลยครับต้น สูงนี่ กระบกสองต้นก็เคยอยู่ ต้นนู้นก็เคยอยู่ แต่ว่าเดินยังไปไม่ถึงเลย มาเห็นตัวตอมดอกยาก่อน มีอยู่3ตัวครับตรงนี้ เดินไปอีกก็น่าจะมีอีกครับดอกยาตรง พื้นที่ตรงนี้มีน้ำครับ เกสรเริ่มเต็มขาแล้วครับ เตรียมไปแล้วครับ เตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้ว ถอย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  เตรียมไปแล้วครับ เตรียมตัวนั่ง เตรียมตัวไปแล้วนี่ตัวนี้ บินไปก็เช็ดไป เดี๋ยวลิงสักพักครับนั่งอยู่ นั่งอยู่นี่ขึ้นละขึ้นละ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปทางนี้ครับ ต้นยูคานะครับ ไปทางนั้นแล้วครับ ดีไม่อยู่ไม่บินมาต้นกระบก ดอกยาเต็มเลย ทำขอบ เคยได้ต้นกระบกแล้วก็ต้นกระบกนู่น ต้นกระบกนี่สูงเลยครับถ้าอยู่ คงจะเอาไผ่ก่อนแล้วครับถ้าอยู่ พี่น้อง ลังตามตัวไปเจอ เจ้าของไรเขาอยู่ครับน่าจะเป็นผึ้งไม้ครับแลเห็นรังอยู่ ไม่อยากถ่ายครับ แลเห็น จะ คงจะใช่รังเดียวกันนะครับ แลไปเห็นรังอยู่ เจ้าของไร่เขาทำรุ่นมันอยู่3 คน รังนี่รอย ปาดทิ้งไว้ครับปาดเอาขอบนอก หัวน้ำได้5 โลครับรัง ที่เขียนคลิปว่า น้ำหวานน้ำหยันก้านมันตีวันที่6ผ่านไป17 18 วัน17 วัน วันนั้นตามน้ำยันก้านมันครับ ยังอยู่ครับ ใต้ล่วงนุ่นก็ไม่ได้มีแต่ใบบังหมด รอรุ่นด้านบนดีกว่าครับ น่าจะเสริมรังต่อ ครบเรียบร้อยครับ ครบเอายาคอมมิวนิสต์ ใช้ยาคอมมิวนิสต์ใบสะเดา ครับเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ รอบ2 17 วันโอเคครับครบควรเรียบร้อย ครับรอยผมหัก หมวกลง วันนั้นได้5 โลครับ ควันดับ ไฟดับได้ยังไงอ่ะ ควันหมดได้ยังไงอ่ะ ช่วงหัวเรียวหัวต่อ ช่วงกำลังเขาได้เข้าเข็ม ดับได้ไง หมดควันแล้ว โอ้โหหลายเลยครับ หลายเลยลังนี่ รอตอนหลับเลย เป็นอย่างดี โอ้ บนแขน น้ำสวยเลยครับ โอ้ โอเคครับ17 วัน ตั้งกล้องครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งกล้องครับ รังสวยเลย โอ้ยโดนแขน โดนหลายตัวเลยโดนแขน รีบเลยครับ ทุ่งไม้ครับพี่น้อง ไม้ตลอด โอ้ยโดนโอ้โหหนักมาถึงนี่เลย ปาดมดครับ หลังสวยๆครับ น้ำ โอ้โห ยาวๆครับ โอเค3 โลครับน่าได้ครับ ไปครับลงครับ โอ้โหมือ ระบมเลย แขน ตัวก็10 แม่นะครับประมาณนั้น มือ5 แม่ ข้อมือ เนี่ย ตึงแค่หน่อยเดียวครับ แต่เหมือนจะเจ็บกว่านี่ก็ตึงครับ มันจะเจ็บกว่าหน้าแรงก็ไม่รู้ เด็กนายคมกว่ากันหรือเปล่าล้นทองอีกแม่หนึ่ง หัวน้ำ3 โลน่าได้ครับ มีจะน้ำครับ น้ำหวานการมันน้ำยันการมันครับ ที่ก่อนก็ตามน้ำยันการมันครับ รังที่ตามตัว ผึ้งไม้ครับ มีเจ้าของไร่ได้เขารออยู่ ไม่อยากถ่าย ผึ้งใหม่อีกตั้งหัก ลัง ครับ สวยๆครับ17 วัน ไม่รู้จะได้เพิ่มหรือเปล่าครับ แต่ว่ากินเล็กในนี่ก็หึงละติดเสือติดตัวละต้องหา เก็บออกให้หมดครับ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับบางลัง โดนควนแล้วก็ไม่ต่อยเลย นี่ควนผมก็ไม่ห่างหรอก <laughs> ยังหุยๆอยู่ ลังแรกปาดครั้งแรก5 โล ปาดครั้งสอง 3 โลไม่ขาดครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ